สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับย้ำว่าเป็นสองตัวล่างรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้า นิเคบ่ายเข้าคือถือว่าหยุดนะครับได้กำไรแล้วนะครับไม่แนะนำให้ตามต่อที่จีนหรือห้างนะครับ ส่วนถ้านิเคไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาเอาทุน นิเคจีเออมามาเอาทุนนิเคคืนแล้วมากำไรที่จีนนะครับถ้าไม่ท่านถ้ายังหลุดอยู่ก็ต้องมาต่อที่ห้างนะครับหรือว่าท่านใดจะเอาจะจะตามแค่สองรอบก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็เข้าแทนอะไรแบบนี้นะครับจะแบบนั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะสามรอบก็ได้นะครับ อ่านิดนึงครับที่ผมเคยบอกว่าตรงนี้ที่ผมทำมาเพื่อรูดกินเงินเจ้ามือนะครับผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อมาชักชวนให้ท่านไปแทงเว็บใดเว็บหนึ่งแล้วก็ไปกินเปอร์เซ็นต์จากท่านนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แจกฟรีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอยู่นะครับก็ยังมาแจกกันอยู่นะครับแต่ว่าช่วงหลังจะหมดโควิดอีกไม่นานนะผมก็ไม่ค่อยว่างแจกก็แล้วแต่คือเป็นในไลน์กลุ่มคิดเดือนละห้าร้อยนะครับตกสัปดาห์ละร้อยบาทร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะครับ ก็คือแบ่งปันกันเอาไปรูดครับท่านใดจะอาจจะลองสมัครเข้ามาดูว่าถึงณตอนนั้นนะครับท่านใดอาจจะลองสมัครเข้ามาดูเอ๊ะมันจริงไหมผลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับถูกหลายๆวันมันจริงไหมแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันมันไม่แพงครับแบ่งปันกันเอาไปรูดนะครับ ส่วนท่านที่รูดมาตั้งแต่ช่วงนี้แล้วได้กำไรไปแล้วก็ถือว่าเออท่านก็สบายไปได้กำไรไปตลอดนะครับ เพราะผมใน YouTube ตอนนี้ผมก็เปิดให้แจกฟรีหมดใครจะดูใครจะอะไรยังไงก็ตามแต่แต่ละท่านนะครับ นะครับเมื่อวานเออของวันอังคารเลขเลขกลางที่ห้าเก้านะครับก็คือรูด ขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับคือการห้าเก้าลบยี่สิบสี่ก็คือได้สามสิบห้านะครับ แล้วก็ขึ้นรูดขึ้นยี่สิบสี่ตัวคือเอาห้าเก้าบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบสามนะครับ ของเมื่อวานนี้เป็นเลขกลางห้าหกนะครับเข้านิเคนะครับ นิเค นิเคบ่ายผลเจ็ดหกนะครับนี่นะครับนิเครอบบ่ายนะครับ ปิดรอบบ่ายนะครับผลสองตัวล่างเจ็ดหกนะครับก็คือตัวตัวที่ยี่ยี่สิบนะครับ นะครับส่วน ผลวันนี้ก็คือเออผลวันอังคารห้าเก้านะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ